สวัสดีครับกลับมาพบกับ แคท ไฟว์ ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนครับ จะมาแนะนำ ห้า วิธีเพิ่มความเร็วให้ Windows สิบเอ็ด นะครับ เล่นเกมทำงานได้ลื่นขึ้นง่ายๆครับสำหรับใครต้องการเพิ่มความเร็วเจ้า Windows สิบเอ็ด นะครับให้เร็วขึ้นในการทำงานนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้า วิธีในการเพิ่มความเร็วใน Windows สิบเอ็ด ง่ายๆนะครับได้ฟรีๆด้วยที่สำคัญนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ตัวเองนะครับ ขั้นตอนแรกครับเทคนิคแรกก็คือการปิดโปรแกรม Startup ครับโปรแกรม Startup เนี่ยก็คือเวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยโปรแกรมจะทำงานเลยนะครับ เริ่มทำงานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแนะนำเลยครับขั้นตอนแรกต้องปิดก่อนนะครับ ก็คือให้เรามาที่หัวข้อ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นหาหัวข้อคำว่า App นะครับ App เลยนะฮะ แล้วกด Startup เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ นี่คือโปรแกรมนี้ขนาดพี่ก๊อฟลงมาเยอะนะ ยังมีโปรแกรม Startup เยอะมากเลยเห็นไหมนะครับว่ามีขนาดใช้การใช้งานเห็นไหมก็ให้กดปิดเลยครับ เห็นไหมนะครับ บางโปรแกรมที่เราติดตั้งอย่างตัว Cortana เราไม่ใช้ก็ปิดนะครับ Microsoft Edge ใช้ไหม Microsoft Teams ใช้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ โปรแกรมอะไรที่เราไม่ใช้งานเนี่ย Audio Sound เราใช้ไหมอ่าเราไม่ใช้บางที จะปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะนะครับ อย่างนี้ฮะปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปิดได้เลยครับ นี่คือขั้นตอนแรกคือการปิดโปรแกรม Startup นะครับ เป็นขั้นตอนแรกขั้นที่หนึ่งเลยครับ ส่วนสำคัญอย่าลืมปิดนะ อะไรที่ไม่ใช้ปิดไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองครับก็คือการปิด Background App ครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือขั้นตอนการปิด Background คือไม่ให้แอปเนี่ยรันเขาเรียกทำงานหลังบ้านขณะที่เราไม่ใช้งานนะครับ อันนี้ก็ส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะบางโปรแกรมนะครับมีการเขาเรียกว่ารันทำงานไว้ตลอดเวลาเพื่อรอเราเรียกการใช้งานนะครับทำให้มันเร็วขึ้น แต่บางอันเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานเป็นโปรแกรมที่เราไม่เคยใช้งานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราแค่ติดตั้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่านานๆครั้งจะใช้เนี่ยเราควรจะปิดโปรแกรมพวกนี้ไว้นะครับ ขั้นตอนวิธีการปิด Background App ทำยังไงก็คือกดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ กดมาที่แอปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้ามาที่หัวข้อ App and Function ครับ นี่นะฮะ นี่คือแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งวิธีการปิด Background App นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันนั้นจะต้องเป็นแอปที่มากับพวกในเรื่องการติดตั้งผ่านตัวของ Windows นะ ส่วนใหญ่นะ จะมีการ run Background App ไว้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเครื่องคิดเลขเงี้ยใช้งานไหม กดตรงนี้นะครับ จุดสามจุดตรงนี้ กด Advanced Option นะครับ แล้วก็เลือกมาที่เห็นไหม ตอนนี้ recommend ก็คือ on อยู่นะฮะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใช้งานกด never ครับ ไม่ต้องใช้งานนะครับ ไม่ต้องให้มันใช้งาน background app อ่า อย่างเครื่องคิดเลขพี่ไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้นะครับ กล้องใช้ไหมนะครับ ต้องเรียกตลอดเวลาไหมอ่า กดตรงนี้จุดสามจุดนะครับ แล้วกดมาที่ตัวนี้ อ่า กด never ไม่ต้องใช้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าข้อจำกัดของตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ยคือเราต้องไล่ปิดทีละแอปทีละแอป ถ้าเป็น Windows สิบ เนี่ยเราจะมีแอปพื้นฐานที่เป็นแอป default นะครับให้เราปิดนะ แต่ตรงนี้นะครับเราสามารถปิดได้เหมือนกันก็คือเลือกเลยครับอันไหนที่ไม่นาฬิกาเนี่ยเราเอาใช้ไหมเราไม่ใช้ก็กด Advanced ก็ดูเนี่ยฮะ กด Never ไว้นะครับไม่ต้องการใช้งานนะครับ ก็คือให้ปิด Background App ทั้งหมดเนี่ยครับที่เรามีอยู่ตัวนี้นะครับไล่เลยนะครับอันไหนที่เเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราปิดไปเลยนะครับไล่ทั้งหมดจริงๆต้องบอกว่าแอปพลิเคชันเยอะมากนะครับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยเราไล่ปิดนะครับจะช่วยเพิ่ม performance ได้ดีมากๆเลยนะครับ มาต่ออันที่สามครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยครับก็คือการลบไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็นออกนะครับเทคนิคนี้สำคัญนะครับเพราะว่ายิ่งมีไฟล์ขยะเยอะนะครับทำให้เครื่องเนี่ยต้องรีบการทำงานไปอยู่ในการเขาเรียกว่าค้นหาข้อมูลนะครับทำให้เราเสียเวลาในการจัดการข้อมูลด้วยนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นลบออกครับขั้นตอนง่ายๆก็คือกดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ นะครับกดมาที่หัวข้อ Storage ครับ การลบนะครับก็คือมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือ ลบมาที่ temporary file ครับตรงนี้นะ temporary file นะครับกดเข้าไปเลยครับ เห็นได้ไหมฮะไฟล์เยอะมากเห็นไหม เนี่ยฮะขนาดไฟล์ตัวนี้เห็นไหมมีเยอะมากเลยตรงนี้เห็นไหม ตอนนี้ไฟล์ขนาดมีอยู่ที่สี่กิกแล้วนะครับนะครับกด remove ไฟล์ทันทีครับกดตรงนี้ได้เลยครับ นะครับก็จะลบไฟล์ออกไปเลยนะครับตรงนี้เป็นการลบไฟล์ได้เลยนะครับกับอีกอันนึงครับ ให้เราเปิดตรงนี้ครับ storage sense ครับ storage sense ตรงนี้นะครับให้กดจาก off เป็น on ครับ แล้วกดเข้าไปข้างในอีกทีนะครับ ตั้งค่าระยะเวลาวันครับที่มันออโต้ลบนะครับทุกๆกี่วันในการลบนะครับอ่าถ้าต้องการแบบทุกวันเลยก็ได้นะหนึ่งวันปุ๊บลบเลยอะไรเงี้ยนะครับตั้งค่าได้ตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับลบไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็นนะครับเทคนิคที่สามเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับว่าไฟล์ขยะอะไรที่ไม่จำเป็นลบออกนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยกดลบ remove ได้ทันทีนะครับหรือเปิด storage sense ให้ช่วยลบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่หัวข้อที่สี่ครับหัวข้อที่สี่ก็คือการปิด Visual Effect ครับ Visual Effect ตรงนี้ก็ครับเป็นส่วนสำคัญของ Windows เหมือนกันก็คือการทำให้ภาพนั้นสวยขึ้น Taskbar ในตรงนี้ก็จะมีเงา มีแสงนะครับการเปิดตรงนี้เห็นไหมมีการโปร่งแสงมีอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้ Visual Effect ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากกว่า Windows เจ็ด นะครับซึ่งมันจะกินในเรื่องของ performance นะครับถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้ performance นะครับในส่วนของ Visual Effect นะครับไปดึง performance เครื่องนะครับก็ควรปิดมันนะครับเพื่อที่จะเอา performance ในส่วนนี้ไปใช้งานในเรื่องการทำงาน หรือการเล่นเกมได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับขั้นตอนในการปิดนั้นง่ายมากครับกดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นเลือกมาที่หัวข้อ About ครับ นะครับพอมาเลือกมาที่หัวข้อ About ให้กดตรงนี้ครับ Advanced System Setting ครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับจะเจอคำว่า performance เห็นไหมครับ performance นะครับแล้วก็เจอคำว่า visual effect นะครับ นะครับกดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือก adjust base performance นะครับก็คือปิดหมดเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดต้องการเพิ่มเติมเหมือนโชว์สไลด์ taskbar อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับใครต้องการโชว์อะไรเงี้ยเพิ่มเติมก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น custom ได้แต่ต้องการเป็น performance เลยกดตรงนี้ฮะแล้วกด apply นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ คือจะเห็นว่าแสงและเงามันจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นโปร่งแสงนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะช่วยให้ performance เครื่องนะครับดีขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยปิดนะครับ ลองปิดดูแล้วจะรู้ว่าเอ้ย performance ดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ สี่ อย่างไปผ่านไปแล้วนะครับ มาต่อที่อันสุดท้ายครับ อันที่ห้านะครับ ก็คือเทคนิคในการเปิด game mode ครับ game mode นี้สำคัญมากนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดคนเล่นเกมเนี่ยควรจะต้องเปิดเลย คนทำงานก็ควรเปิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า game mode เป็นการจัดการในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของ performance เครื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือป้องกันการ restart เครื่องขณะที่เราเล่นเกมด้วยนะครับ บางทีเนี่ยมีการอัปเดต Windows แล้วบังคับ restart นะครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับ มันจะทำการไม่ให้ restart เครื่องขณะที่เราเล่นเกมอยู่นะครับ วิธีการก็คือกดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นหาคำว่าหัวข้อ Gaming ครับ Gaming นะครับ ตรงนี้นะ แล้วจะเจอคำว่า Game Mode เห็นไหมครับ แล้วก็ให้ on ครับ เพียงเท่านี้เองครับ ให้เปิด on นะครับ เราก็จะเปิดใช้งาน Game Mode เพื่อป้องกันในเรื่องของการ restart เครื่องโดยที่ไม่จำเป็นขณะที่เราเล่นเกมนะครับ สอง ก็คือเรื่องการปรับจูนเครื่องนะครับ ให้เป็น performance ในการเล่นเกมหรือทำงานด้วยนะครับ และนี่ก็คือ ห้า วิธีในการเพิ่มความเร็วให้ Windows สิบเอ็ด ของเราได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมทำงานนะครับ ช่วยเพิ่มความเร็วให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ แคท ไฟว์ ครับ